สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับที่จุดแก๊สนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น Type C นะจ๊ะก็ถ้าเกิดเป็นแบบเก่านะครับ รุ่นเก่าก็จะเป็นนี่จ้าเป็นแบบชาร์จแบบเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็เป็นแบบ Type C นะครับ ก็เขาบอกกันนะครับว่าไซส์ที่ซื้อมาเพราะว่าไอ้นี่มันแบบอะไร ไอ้ไม่รู้นะครับว่ารุ่นนี้จะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวเก่าอะใช้ประมาณปีกว่าๆแล้วแบบว่าอะไร มันเสื่อมนะครับ ก็เลยต้องมาซื้อรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าว่าจะใช้ได้ถึง สอง ปีหรือเปล่านะครับ เพราะตัวแบบรุ่นเดิมอะมันปีกว่าๆมันก็ไปแล้วนะครับ ชาร์จไม่เข้าก็เลยซื้ออันใหม่มา ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วัสดุก็โอเคนะครับ แล้วก็สิ่งที่แถมมาด้วยคือนี่สาย Type C นะครับที่ยาวประมาณขนาดนี้นะจ๊ะ ส่วนเรื่องการจุดนะครับ ไม่มีอะไรจ้ะ มันจะมีปุ่มล็อกนะครับ ดันขึ้นมาก่อนตึ๊ดอ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปริมาณนะจ๊ะ ไฟที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดจ้า นี่ไงไฟก็จะขึ้นมาตื้อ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  อันนี้นะครับ ถ้าเราใช้เป็นนานๆนะครับ มันก็จะเหมือนอันนี้แหละนะครับ เห็นไหม ตอนแรกอ่ะมันก็จะใสๆ อันนี้พี่อันเพิ่งใช้ไปครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเริ่มมีละนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนในเรื่องของความยาวนะครับ ก็ตัวที่มันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ มันยาวกว่านิดนึงนี่พี่อันได้เทียบเห็นไหมนิดเดียวเห็นไหมครับนี่แค่นี้เดียวนี่แค่นี้เดียวเห็นไหม อันนี้คือเทียบจากพื้นที่เท่ากันนะครับเจอกันนิดเดียวนะครับ ก็ในเรื่องคอเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคอเนี่ยจะอยู่สูงกว่า แต่ว่าจะสั้นกว่านิดนึงนะครับนิดนิดเดียวเนี่ยแค่นิดนึงครับประมาณสักสองมิลนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่เกินปีครึ่งหรือเปล่านะครับที่ประมาณปีครึ่งอะไปแล้วชาร์จไม่เข้า ของพวกนี้นะครับ ราคา ไม่ถึงร้อยนะครับ มันก็อยู่ได้แหละนิดๆหน่อยๆเลยนะครับ ใช้ได้เกินปีก็ถือว่าคุ้มมาละ นี่นี่ตืดๆนะครับ เอาไป จุดนะครับ แก๊สได้ดีมากเลยนะจ๊ะก็นะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ สมัยก่อนใช้ไม้ขีด สมัยก่อนใช้ที่เครื่องยิงแก๊สนะครับ แล้วก็คราวนี้ยุคนี้มันก็ต้องเป็นแบบไฟฟ้าจ้ะสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้นานด้วยนะครับไอ้พวกนี้ชาร์จทีนึงเนี่ยใช้ได้เป็นอาทิตย์อ่ะไอ้เป็นเดือนนะครับ ก็โอเคครับเป็นโอกาสรีวิวคลิปนี้ไปที่นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้ะ